เพราะว่านอกจากเครื่องหมายอย.เนี่ยเราก็มีแบบนี้เลยเป็นของตัวเองนะคะ
นี่ ฮาลาล certificate ของผลิตภัณฑ์ตัว product เลยนะครับผม
Certificate เลยนะคะ ในผลิตภัณฑ์เลยค่ะทั้ง 2ตัวนะคะ
ก็จะเห็ นอยู่โลโก้ฮาลาลสีเขียวที่อยู่ข้างหลัง product นะครับผมอันนี้ก็คือเป็นฮาลาลที่รับรองโดยคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยเป็น
ใช่ค่ะ
official เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องมุสลิมนะครับผมที่ต้องการมาตรฐานฮาลาลเนี่ยก็สบายใจได้นะครับผม
ใช่
คือทั้งตัววัตถุดิบด้วยทั้งในเรื่องของแคปซูลด้วยทั้งในเรื่องของกระบวนการการผลิตด้วยนะครับวัตถุดิบตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำเราใช้วัตถุดิบที่ฮาลาลนะครับผมก็สามารถมั่นใจในการทานได้เลยนะครับผมจริงๆแล้วประเทศไทยมีมาตรฐานฮาลาลอีกตัวหนึ่งที่คนอาจจะไม่ค่อยรู้จักนะครับจริงๆแล้วคือตัวเนี้ยทำยากกว่าเพราะต้องมีระบบมาตรฐานที่มันเข้มข้นกว่ามาตรฐานฮาลาลตัวเดิมอีกเขาเรียกว่ามาตรฐาน HALQ นะครับผม
อืม
มาตรฐาน HALQ เนี่ยออกรับรองโดยศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วิทยาศาสตร์ฮาลาลก็คือการเอาองค์ความรู้ในเรื่องของศาสนานะครับผมเอามาประยุกต์บูรณาการกับองค์ความรู้ในเรื่องของวิทยาศาสตร์นะครับผมตัวเนี้ยเขาก็จะตรวจสอบทั้งโรงงานเลยอย่างเช่นเอา product ของเราไปตรวจหา DNA ของหมูใน product เนี่ยมี DNA การปนเปื้อนของหมูไหมคือเขาดูในถึงระดับของโมเลกุลของ DNA เลยนะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นมาตรฐานที่มันเข้มข้นลึกซึ้งกว่าตัวในเรื่องของฮาลาลเนื่องจากมีในเรื่องของเอาวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เข้ามาจับด้วย นอกจากนี้ในเรื่องของระบบมาตรฐานต่างๆในโรงงานเนี่ยก็จะมีการทำคล้ายๆกับในเรื่องของ HACCP ISO 22000 เลยว่าต้องมีการวางระบบวางจุดเสี่ยงว่าจุดไหนเนี่ยจะเป็นจุดที่ปนเปื้อนหรือว่าจุดไหนที่จะจุดที่ทำให้เกิดความไม่ฮาลาลเกิดขึ้นใน product อันนี้คือเราต้องวางระบบให้ทั้งโรงงานเลยตัว HALQ เนี่ยก็เลยจะเป็นการรับรองทั้งโรงงานเลยนะครับก็คือถ้ามีผลิตภัณฑ์ดีเน่ตัวอื่นๆ ตัวไหนออกตามกันมาเนี่ยก็คือจะได้รับรองในเรื่องของมาตรฐาน HALQ เนี่ยอย่างต่อเนื่องทั้ง product ใหม่แล้วก็ product เก่าด้วยเลย
รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ทั้ง2ตัวเลยนะคะทั้งสูตรของผู้หญิงนะคะไว้ทองแล้วก็สูตรของผู้ชายไว้ทองคนที่มีปัญหาเรื่องฮอร์โมนไม่สมดุลนะคะมีเลขกอทฮาลาลเป็นของตัวเองด้วยนะคะ